อพี่เมลิโอ้ถือกุญแจมาเยอะแยะขนาดนี้จะไปทําอะไรอะ่ะก็เอาไว้กันขโมยนะสิเมื่อคืนเห็นผู้ชายอยู่คนหนึ่งนะท่าทางไม่น่าไว้วางใจเลยหนวดนี่คว่มเลยตัดผมซะสั้นแถมหัวเถิกอีกตั้งหากนะนี่เราต้องระวังไว้ก่อนนะสิไปละหนวดเฟิร์มผมเกลียนแถมยังหัวเถิกด้วย ไอ้เนี่ยอะไรคุณจับเพราะไหมคุณรู้ไหมว่าการเป็นโจรอะมันผิดกฎหมายรู ก็ผมมาจับโจนไงครับไอ้แต่คนนี้เหรอคะอุ้ยพี่ช่ยแล้วค่ะคนนี้ก็ชื่อพี่ภูมินค่ะหลังจากน้ําท่วมนะคะประตูบ้านเจ๊ก็เปิดเข้าเปิดออกยากพี่ภูมินผู้ใจดีแสนหล่อคนนี้เพราะก็เลยมาช่วยอาสาซ่อมประตูบ้านให้เจ๊นะคะใช่ว่าแต่พี่ที่บ้านมีอะไรเสียบ้างล่ะฮะผมเนี่ยซ่อมฟรีนะครับ ขอบคุณมากครับคือตอนนี้ใจเสียครับซ้อมได้ไหมครับการที่คนเหล่านั้นช่วยเหลือกันและกันนั้นเนี่ยทำให้สังคมเรามีความสุขครับแล้วที่สําคัญก็คือคนที่ได้ไปช่วยเหลือเองนั้นก็เกิดความปิติสุขมีกําลังใจที่ดีมีความรู้สึกภาคภูมิใจในตนเองแต่เราคงไม่จำเป็นจะต้องรอเฉพาะในภาวะวิกฤตครับ ในสถานการณ์ปัจจุบันหรือแม้กระทั่งในชีวิตประจำวันของเรานั้นเราสามารถใช้หลักการเดียวกันนี้ในการที่เราจะดําเนินชีวิตด้วยเช่นเดียวกันที่สําคัญคนที่รับประโยชน์ที่สําคัญก็คือตัวท่านท่านจะเกิดความภาคภูมิใจมีความรู้สึกปิติสุขในความดีที่ท่านได้กระทําครับสนับสนุนโดยกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณาสุข